สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้จะมาอัปเดตสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ ตัว 2 Year Anniversary เนี่ยจะเข้าเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะ แต่ว่ารีบเหมือนจะรีบเหมือนรีบนะ เหมือนใกล้พฤหัสหน้าแล้วนะ แต่ว่ายังนะครับ นี่อาจเพิ่งจะวันศุกร์เลยนะครับ แต่ว่า ก็สัปดาห์ที่ 3 เนี่ยยืนยันออกมาแล้วคุณมาดริดลิสตาคือคนเนี้ยเขาจะมีชื่อหลุดของนักเตะ และส่วนใหญ่มันก็จะมาตรงกันนะครับ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนักเตะสัปดาห์ที่ 3 มันออกไวจัง หรือเพราะว่าสัปดาห์แรกมันออกของนักเตะ week 1 week 2ออกมาแล้วนะ ในวันที่กิจเข้าไม่รู้เหมือนกันนะครับ เรื่องนี้แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายชื่อของนักเตะที่จะเข้าใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างบอกเลยว่าผมเนี่ยโคตรฟิน และนี่คือรายชื่อหลุดของนักเตะ base player ธรรมดานะครับของกิจกรรมสัปดาห์ที่ 3 ที่จะถึงนี้ มาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ แล้วก็ข้อมูลนี้จากคุณมาดริดลิสตานะครับ ใครดูผมมานานก็จะรู้ว่าผมเชื่อคนนี้มากนะ คนแรก ฮูเอต้า ใครก็ไม่รู้นะครับ เอสเตวาวิลเลียมนี่แฟนเชลซี ริชาริสัน เจาเปโด นิโก้ปาส โดมินิกโซลันกี้ ดานี่มูนยอส มิลอสเคอร์เคส ฟานเดอร์เฟน เอ้ยทำไมดูเหมือนนักเตะ พรีเมียร์ลีกเยอะจังวะ ฟิมปง เฮ้ย ฟิมปงกิจที่แล้วก็มานะครับ กิจนี้ก็ยังมาอยู่นะ ลูก้าโมดิส เดเซเล่ดูเอ เทนอเล็กซานเดอร์อาโน ซานโดโตนาลีฮูเลียนอาวาเลส ฟอเรียนเวียดโหย เลียวฮู ดอนนาลุมมาเอ้ยแต่เป็นดอน แต่ในนี้ข้อมูลเป็นดอนล่างไอ้นี่นะครับ เป็นดอนล่างปารีสนะ สงสัยเขาจะทำไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็โรดี้ แล้วก็เอ็มบัปเป้ครับ โอ้โห นักเตะธรรมดายังโหดขนาดนี้ ไอคอนนี่ครับ ไอคอนนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมต้องอัดเสียงใหม่เลยแม่งรถใหญ่ผ่านนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ไอคอนนะครับ ก็จะเป็น จิลเบโตซิลวา เอ้ย อันนี้จะเป็นฮีโร่นะ ฮีโร่2คนนะครับ จิลเบโตซิลวากับยาฟสตัมจิลเบโตเนี่ย โอ้โห รอบก่อนที่มา ใน แล็กนาล็อกเนี่ยผมไม่มีนะครับ ไม่ได้แลกนะ เพราะว่า มันเกินเอื้อมเกินไปนะครับ ต่อมาเป็นยับสตัมยับสตัมเนี่ยคือนักเตะที่ หลายช่องที่เขาทำพวก prediction เนี่ยใส่ยับสตัมตลอด แต่ยับสตัมก็ไม่มาสักที ครั้งนี้ครับยับสตัมมาแล้ว แล้วก็อองลีโอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะ full อาร์เซนอลแบบผม แล้วก็โรแบร์ปีแลสครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับ ข้อมูลที่ผมเอามานะ มันก็มีไอคอนมา 4 คนแค่นั้นแหละ มีนักเตะตำนาน 4 คนนะ เดี๋ยวรอดูว่าเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มไหมครับ แต่ว่าคิดว่าก็ประมาณนี้แหละนะ เพราะว่า base player มันก็โหดมากๆแล้ว มีเอ็มบัปเป้ มีโรดี้ มีดอนนารุม่านะครับ ก็เพื่อนๆอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บาย